สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับนุ่นนะคะ ในช่องหมูนุ่น Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาดูรถเกี่ยวพี่สลอนะคะสอน้ำซิ่ง แล้วก็รถสัปเหร่อเรามาดูกันว่า มันจะเป็นตาได้เกี่ยวปะคะพี่น้อง วันนี้ก็โดนตั๋วมานะคะ เขาบอกว่าวันนี้จะเอ่อลง test รถเกี่ยวแล้วจะได้เกี่ยวแล้ว แต่ว่า ยังบ่ได้เกี่ยว อืม แต่งตัวมาอย่างดีค่ะ มันไม่ได้ไปเบิ่งเขาเกี่ยวเขาจ่อย เพราะว่าเขาตัวนะคะ อันนี้ก็กำลังเช็คเนาะ
ทดหัวไหม
ใช่ไหม คือเก่าพี่น้อง ยังเหมือนเดิม
มีมีแนวทายแล้ว เดี๋ยวเลย เดี๋ยวปัดไปเกี่ยวเขากัน
จ้าถ้าฝนมาตก
กูจะว่านะถ้าโต๊ะนี่เจ้าได้มาอีกเด้นี่ มือนี้เขาติไปอีหลีเด้นี่ก็อาจจะระบีเหรอ
มันจะมี เดี๋ยวมีกระบอกธรรมดาไปลง
หยังพันแล้ว
กระบอกอัดธรรมดาไหม่
แหน
ข้างในอุ้มมันบ่หอด
มาทันเลยกับมาตัว
เสื้อตัวนี้นี่ใส่จนคุ้มแล้วเนาะ
เสียแจกไหมไปมุนไหม
ไม่เปลี่ยนอย่างนี้
คำเดียว
นี่แหละ เอาเอามานี่
เราโบ ไอ้เขาเกี่ยวท้ายยังไงล่ะยาย
เจริญการช่าง
เล่นหากันเท่
เออขานั่นแหละ
อันนี้กำลังอัดจระบีแล้วนะคะ
กอดเครื่องมือห้าเกียร์เลยนะ ทำไม
เออยังมันก็เกิดขึ้นได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ เดี๋ยวว่าแบบน้องนุ่มเลยโอ้ยอย่าอายเลย
ทำไง
ไม่ใช่หรอ เดินไปเรื่องไหน
โอ้สิมีวาสนาได้มีรถเกี่ยวคันใหญ่คือเขาบ่น้อ เฮ็ดงานเกาหลี
มีสองขั้นนี้ไม่ยันอยู่
<laughs> ไปเฮ็ดงานเกาหลีสี่ปีนี่สิได้บ่รถเกี่ยวคันหนึ่งนี่
อืมจะไปหาซื้อรถเกี่ยวสัญญกรรมมันเบิดเฮา
<laughs>
จะไปเมื่อไหร่เกาหลี
อ๋อก็ให้มันเปิดก่อนละแม่เนาะ
ไปเนาะคิดฮอดบ้านบ่
อ๋อคิดฮอดบ้านก็อดเอาตัวเนาะอยากได้เงินแหม
ไปนี่ ผู้ลางคนนี่ลวงเลยนะเนี่ยลวงเลยเนี่ย
อ๋อลวงก็ลวงหั่นตัว
ได้ให้น้ำเลยเหรอ
มันสิลวงได้จั่งใดสิเอามันไปนำ
แม่นบ่ เออไม่ไปดอก เขาอยากให้อยากหน้าเขา
สิได้มีหยังเป็นของเจ้าของ
อยากหน้าเขาไม่น่าเขา
อ๋อหน้าเขา
รถเขาไปเขาไปมานั่ง นั่งวะ
จากแล้ว
มันมีกุญแจรถ
ง้อนี่ง้อนี่ ตุ๊ดตุ๊ด ง้อสองง้อสามง้อ
เอาตีจะไหน
มันมีของงอมันมีของตะเวง
เนาะ
สองสาม
เออฮักเลยเข้า
ได้อยู่
พอดี
แม่บอกว่ามันเป็นรูปเป็นร่างแบบใดหึ
ลืมบอกเอาไฟเบอร์มานำเลย แต่บอกว่าเอาไฟเบอร์มานำเพราะว่าใส่ไม่เห็นงานนี่ก็ที่บ่มาอีก
ให้เช่าให้เช่า
เออ มาขี่รถเร็ว ขี่รถลูก
อืม
ขี่รถรอ ขี่รถรอ
เอาไปยืนอยู่หันมั้ยแล้วติดมันมันมันติด
ติด
โอ้ติดติดยางเนี่ย เออติดเลย
ตัดออกอีกเหรอ ตัดมองนี้มันอ่อน
มันยุบไปเยอะ เออเดี๋ยวจะว่ากัน
เดี๋ยวเราจะไปดูพี่สอ
ไปทำของออกก่อนนี่
แต้มไว้
เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่รุ่นเกียว
มันมาเสียงว่า เกี่ยวจะได้กับเขาบอกว่าวันจันทร์
เลย
ตรงมือสองมันมาบอกว่าวันจันทร์คอยไปเกี่ยว วันนี้เรามาบอกเลย ไปเกี่ยวเดี๋ยวนี้ มาอย่างเสียงว่าวันจันทร์เลย
คนซื้อนุ่นนี่ร่ำรวยเด้ซื้อนุ่นคน
โอ้
รวยเด้ คนเลยเด้
สาธุ แม่นตามปาก
เจ้าเอาอย่างเสื่อมเข้าผ่าน
ไม่ผ่านเดี๋ยว เตรียมมาก่อน
อีลวง ใส่ไว้ดีๆเพียง
สิตีกันเองแล้วพี่น้องสองผัวเมีย
เดี๋ยวลวงนี้
น้ำน้ำได้หรอ
ไปไปแล้วยาง
สายไฟเนี่ย
จ้า
เจมหาอีหยัง เจมหาอีหยัง
ใส่ไว้ได้หันแล้วก็โจ๊กโทรศัพท์มาดิ
เอาเงี้ยเงี้ยไปใส่แล้วมาที่นี่
ลูกค้าเร่งมากค่ะ ให้ไปเกี่ยวมื้อนี้สิได้ไปบ่น้อนะ ที่แรก ที่แรกก็ตั๋วนะคะ เลิกตั๋ว เลิกตั๋วว่ามื้อนี้สิลงเกี่ยวข้าวก็เลยพากันมา ก็ได้เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ่อนใส่ชุด เตรียมพร้อมสิมาถ่ายคลิปใส่หมวกจางโก้ มาฮอดแล้วบ่ทันได้แล้ว น้อง
จะไปยกถังขึ้นดอก ได้ปะ
เสี่ยโดมกำลัง ใส่ท่อ บ้านนี้รถเกี่ยวเยอะจริงๆนะคะ สองคันเนาะ โอ้
ผมยกถังขึ้นได้ปะ
วาสนา วาสนาหมูนุ่นสิได้มีรถเกี่ยวเป็นของเจ้าของบ่บุนี่ วันนี้เราก็